สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Funova นะครับ วันนี้เราอยู่กับโปเกมอน TCG การ์ดจริงกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนจัด deck กันอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่ใน deck เห็นเป็นลูคาเมลแต่จริงๆแล้ว วันนี้ deck หลักๆ เราจะเป็นอามากานะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ใช้หลายตัวนะครับเริ่มจากตัวโปเกมอนกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ โปเกมอน deck นี้ก็ไม่ค่อยเยอะแต่ว่าก็ราคาแพงอยู่นะครับ เริ่มจากอามากาก่อนแล้วกันเนาะอามากาเราใช้ 2 คู่นะครับ ก็จะมีร่างแรกแล้วก็มีร่าง VMAX นะครับ ร่าง basic นะครับ ตัวนี้อุ๊ยเลื่อนผิดนะครับ โอเค ร่าง basic นะครับ ท่าแรกเนี่ยโจมตีใส่1จี้โจมตี 30 นะครับ ตีเสร็จแล้วฝั่งตรงข้ามจะถอยไม่ได้นะครับ ส่วนท่าที่2เนี่ยใช้ 3 จี้โจมตี 190 นะครับ แล้วก็ ใน turn ฝ่ายเราเนี่ยจะใช้ท่า Sky Hurricane ซ้ำไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ ต่อมานะครับเป็นอามากา VMAX นะครับอามากา VMAX เนี่ยมีความสามารถนะครับโปเกมอนนี้จะไม่ได้รับเอฟเฟกต์จากความสามารถของโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามนะครับ ไม่ได้รับเอฟเฟกต์ก็คือไม่ได้รับความสามารถเนี่ยเทคแดงๆอย่างเงี้ยของฝั่งตรงข้ามเช่นกันนะครับ อย่างเช่น มีตัวแบบอย่างยาดงก็ได้ยาดงที่บอกว่าทำให้เราติดพิษเงี้ยอามากาเขาจะบอกว่าไม่ติดนะครับมันคือจะไม่รับประมาณนี้นะครับ เสร็จปุ๊บแต่ไม่ใช่มาจากท่าตีนะ ต้องมาจากความสามารถนะ สมมุติว่าจะเป็นความสามารถโดลาเพาอย่างเงี้ยเวลาตีปุ๊บแล้วมันจะมีความสามารถด้านล่างที่เขียนว่าวาง damage 5 เม็ดอะไรเงี้ยอันนั้นยังรับอยู่นะครับ อันนี้คือมันป้องกันเฉพาะ เอฟเฟกจากความสามารถนะครับ ไม่ใช่เอฟเฟกจากท่าตีนะครับ มันไม่เหมือนกันนะ แล้วก็ท่าตีของอามากา VMAX นะครับ ใช้ 3 จี้โจมตี 240 นะครับ แล้วก็ turn หน้าเนี่ยจะใช้ท่ากีกะฮาริเคนไม่ได้ กิก้าเฮอริเคนไม่ได้นะครับ โอเค ซึ่งเจ้าตัวอามากาเนี่ยมันมีความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งก็คือค่าหนีนะครับ ค่าหนีมันเท่ากับ0เท่ากับว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนตัวตีกันระหว่าง 2 ตัวได้นะครับ ก็จะสู้ได้ง่ายนิดหนึ่งนะครับ ต่อมาก็จะเป็น GX นะครับ ก็จะเป็นรูคาเมลนะครับ หรือว่ารูคาริโอเมลเมทัลนะครับ ใส่ 2 จี้ตี 50 นะครับ แล้วก็สามารถหาจี้จากใน deck ได้ 1 ใบมาแปะที่มันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นท่าGX แล้วกันเนาะที่เราใช้กันหลักๆ ท่าที่2เนี่ยมันใช้ใส่ 4 จี้ตี 150 ไม่มีอะไรเลยนะครับ ง่ายๆอย่างนี้เลย ส่วนท่า GX เนี่ยใส่ 1 จี้นะครับ แล้วก็ถ้าเพิ่มไปใส่ 1 จี้ก่อน ใส่ 1 จี้แล้วกดเนี่ยจะได้เรียกว่า damage ที่โดนโจมตีมาเนี่ยจะลบ 30 นะครับแต่ว่า damage นี้เนี่ยต้องหักต้องเรียกว่าอะไรต้องคูณในนั่นก่อนนะครับ คูณจุดอ่อนก่อนแล้วค่อยหักลบนะ สมมุติว่าเขาเป็นธาตุไฟตีมา 100เนี่ยมันจะต้องคูณ 2 ก่อนเป็น 200 แล้วค่อยลบ 30 นะครับเหลือ 107 อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งนอกจากจะใส่จี้เดียวแล้วเนี่ยเราสามารถเพิ่มไปได้อีกจี้หนึ่งถ้าเราเพิ่มไปอีกจี้หนึ่งเนี่ยมันจะถอดจี้บนตำแหน่งต่อสู้ของฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ ก็คือสมมุติว่าเราเป็นฝ่ายเริ่มหลังเนี้ยแล้วเราสามารถที่จะ เรียกว่าอะไรดี สามารถที่จะติดมันลงไปได้นะครับ2จี้ขึ้นไปก็สามารถถอดจี้ฝั่งตรงข้ามได้เช่นกันนะครับ ต่อมาเขาจะเป็นคนน่าคุ้นเคยนะครับซาเชียนนะครับ3ตัวนะครับซาเชียนเนี่ยส่วนใหญ่เราก็เอาไว้ตีแล้วก็เอาไว้ติดจี้นะครับทำ2อย่างเป็นหน้าที่มี2อันในตัวนะครับ แล้วก็ เอาไว้จั่วด้วยนะครับ ความสามารถเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ ดาบไร้พ่ายนะครับ ใช้ได้1ครั้งนะครับ พอใช้เสร็จแล้วจะจบ turn นะครับ ตอนใช้ปุ๊บจะจั่วการ์ดบน top deck ขึ้นมา 3 ใบนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถนำ Energy เหล็กนะครับที่จั่วได้เนี่ยเอามาติดที่ซาเชียนได้นะครับ หลังจากนั้นก็จะบังคับจบ turn นะครับสำหรับตัวซาเชียนนะครับ ต่อมาเป็นมอนใหม่ มอนใหม่นิดนึงนะครับ ก็จะเป็นเจ้า โดทาคุนนะครับ โดทาคุนเนี่ย โดยรวมแล้วมันเป็น โปเกมอนที่เอาไว้ support นะครับ ความสามารถเขาคือ Metal Transfer นะครับTransfer เดี๋ยวไม่ Transfer อะไรวะ Metal Transfer นะครับ ก็คือสามารถย้ายจี้เหล็กนะครับ จากตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งได้นะครับ ย้ายกี่ครั้งก็ได้ ย้ายฝ่ายเราอย่างเดียวนะครับ ห้ามไปย้ายฝั่งตรงข้ามนะครับ ไม่ใช่แบบฝั่งตรงข้ามมีจี้เหล็ก เอ้ยครูขอหน่อยอะไรเงี้ย ไม่ได้ ไม่ได้นะครับ ย้ายได้แต่ฝั่งตัวเองนะครับ แต่ย้ายกี่ครั้งก็ได้นะครับ เอาละสำหรับโปเกมอนก็จบลงไปแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็น support นะครับ support เนี่ยจะประกอบด้วยงานวิจัย ศาสตราจารย์ 4 ใบนะครับ แมรี่ 3 ใบนะครับคำสั่งบอส 2 ใบนะครับ โมมิ 2 ใบ และที่เหลืออีก 2 ใบก็จะเป็นมาโอซุยเลน แล้วก็ ชิโรนะคัทริยานะครับ มา ค่อยไล่ไปทีละใบเลยแล้วกันนะครับ เริ่มจาก งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับ ทิ้งการ์ดบนมือแล้วก็จั่ว 7 ใบนะครับ แมรี่นะครับ เอาการ์ดบนมือเราและบนมือฝั่งตรงข้ามกลับเข้าใต้ deck หลังจากนั้นคนที่เป็นฝ่ายใช้แมรี่เนี่ยจั่ว 5 คนที่เป็นฝ่ายโดนเนี่ยก็จะจั่ว 4 นะครับคำสั่งบอสนะครับ ลากโปเกมอนจากบน bench ฝั่งตรงข้ามขึ้นมาที่ตำแหน่งต่อสู้ โมมินะครับ heal ฟื้นฟู HP ทั้งหมดของโปเกมอนวิวัฒนาการฝ่ายเราทุกตัว จากนั้น ตัวที่โดน heal เนี่ยก็จะต้องถอดจี้ทิ้งทั้งหมดนะครับ ซึ่งมันจะไป combo กับเจ้าโดทาคุนนะครับ เราก็ย้ายจี้ทั้งหมดนะครับ ออกจากตัวโปเกมอนวิวัฒนาการของเรานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยใช้โมมิ ก็คือพูดง่ายคือเราลากออกมาจากตัวโดทาคุนกับตัว อามากานะครับ ลากออกมาให้หมดนะครับ เราก็ใช้โมมิ heal เสร็จแล้วค่อยเอาเจ้าโดทาคุนเนี่ยย้ายกลับเข้าไปนะครับ ประมาณนี้ ส่วนอีก2ใบนั้นก็จะเป็น heal แบบฉับพลันนั่นคือมาโอซุยเลนนะครับ ปกติแล้วความสามารถเขาเนี่ยก็คือสลับโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้กับบน bench 1ตัวนะครับ แต่ถ้าเรายอมทิ้งการ์ดอีก 2 ใบบนมือเนี่ย นอกจากจะย้ายลงมาแล้วเนี่ย มันจะฮิวตัวที่เพิ่งย้ายลงมา 120 ด้วยนะครับ ส่วนชิโรนะคัทริยานะครับ ก็ทิ้งการ์ด เอางี้ก่อน มันใช้ปุ๊บเนี่ยหยิบการ์ด supporter ในหลุมเรา 1 ใบขึ้นมือได้ แต่ถ้าเรายอมทิ้งการ์ดอีก 1 ใบเนี่ย นอกจาก จะได้หยิบแล้วเนี่ย เราจะได้จั่ว 3 ด้วยนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับตัว supporter นะครับ ต่อมาก็จะเป็น ไอเทมแล้วกัน ซึ่งเป็น เรียกได้ว่าเป็นส่วนใหญ่ของ deck นี้แล้วกันนะครับ ก็เริ่มจากไม่มีอะไรมากนะครับ เริ่มจาก Quick Ball 4 ใบนะครับ แล้วก็การสื่อสารโปเกมอน 4 ใบนะครับ ง่ายๆ แล้วก็ Metal Saucer 4 ใบนะครับ เนี่ยใส่อย่างละ 4 ง่ายไหม แล้วก็สับเปลี่ยน 2 ใบนะครับ แล้วก็เชือก 1 ใบ แล้วก็จบท้ายด้วย Reset Stamp นะครับ มาทีละใบนะครับ Quick Ball นะครับ เริ่มจาก Quick Ball ก่อนแล้วกัน Quick Ball ทิ้งการ์ดบนมือ 1 ใบนะครับ หาโปเกมอนประเภท basic นะครับ ไม่ใช่ประเภทจะเรียกว่า โปเกมอน basic 1ใบนะครับ จากใน deck เอาขึ้นมือนะครับ การสื่อสารโปเกมอนนะครับนำโปเกมอนบนมือ 1 ใบเอาไปเก็บใน deck นะครับ แล้วก็ไปหาโปเกมอนตัวใหม่มาแทนนะครับ ตอนใช้นะครับ Metal Saucer นะครับ ก็สามารถนำจี้เหล็กจากในหลุมขึ้นมาแปะโปเกมอนเหล็กบน bench ได้ 1 ใบนะครับสับเปลี่ยนจากบน bench ขึ้นไปตำแหน่งต่อสู้นะครับ เชือกหลบหนีนะครับ ก็ใช้เสร็จปุ๊บให้ฝั่งตรงข้ามสลับโปเกมอนบน bench กับตำแหน่งต่อสู้นะครับ หลังจากนั้นเราก็สลับโปเกมอนจาก bench ขึ้นตำแหน่งต่อสู้เช่นกันนะครับ สุดท้ายก็จะเป็น Reset Stamp นะครับ อันนี้เนี่ยก็เอามือฝั่งตรงข้ามทั้งหมดนะครับกลับเข้า deck แล้วก็สับนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้ฝั่งตรงข้ามจั่วตาม prize รางวัลที่เหลืออยู่นะครับ ง่ายๆ อันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับไอเทม ต่อมาก็จะเป็นไอเทมติดโปเกมอนนะครับ ก็จะเป็นแว่นครอบตาโลหะนะครับ อันนี้เนี่ยเมื่อติดแล้วเนี่ยเราจะโดน damage ลดลง 30 นะครับ แล้วก็ไม่สามารถถูกวางเม็ด damage ได้นะครับ อย่างเช่นพวกโดลเพาตีมาอะไรเงี้ยต้องวาง 5 เม็ด damage ใส่อะไรเงี้ย ถ้าเราติดแว่นอยู่เขาจะไม่สามารถวางได้นะครับ แล้วก็ field นะครับ เราใช้เป็นโรงปั่นไฟไร้คนนะครับ เนื่องจากว่า deck เราเนี่ยไม่มีโปเกมอน GX นะครับ เพราะนั้นการใส่โรงปั่นไฟไร้ผู้คนเนี่ยน่าจะดีที่สุดนะครับ แล้วก็ Energy นะครับ น่าจะจบแล้วนะครับ Energy เราใช้เป็น Energy Coating 3 ใบนะครับ อันนี้เนี่ยจะทำให้จุดอ่อนของโปเกมอนเหล็กที่ติดใบนี้หายไปนะครับ อันนี้ตอนนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเรียกว่า ไฟกำลังระบาดแล้วกันนะครับ ถ้าโปเกมอนเหล็กเนี่ยไม่มีใบนี้เนี่ยก็อาการหนักอยู่นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Energy ปกตินะครับ จี้เหล็ก 9 ใบนะครับ ก็จะครบ deck พอดีนะครับ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ขอจบลงตรงนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ส่วนใครที่อยากดูวิธีเล่นนะครับ ก็รอวันเสาร์นะครับ จะมีคลิปพี่น้องตีกันนะครับ ผมก็จะเล่น deck นี้ให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวจะปะทะกับ deck อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะคิดอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็น deck อะไร เดี๋ยวตอนนี้ขอไป หาคู่ต่อสู้ที่ เหมาะสมก่อนแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ลาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ใครที่สนใจก็ ซื้อการ์ดได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ